คำถาม อามีที่ดินอยู่หลายแปลง อยู่มาวันหนึ่งอาต้องการจะปรับที่ดินจึงได้ตัดต้นโพทิ้งจนเหลือแต่ตอ แต่ปรากฏว่าต้นโพไม่ยอมตายกลับแตกใบขึ้นมาอีก อาเลยเผาต้นโพนั้นทันที ต่อมาอาก็ล้มป่วยแล้วก็ เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งในเม็ดเลือดขาว ชาวบ้านก็พากันโจษจันว่าสาเหตุที่ทำให้อาล้มป่วยจนเสียชีวิตก็เพราะ เผาต้นโพนี่แหละ ต้นโพทุกต้นมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหรือไม่อย่างไรคะ หากมีความจำเป็นจะต้องตัดโค่นต้นโพควรกระทำอย่างไร เหตุใดการบูชาพระเจ้าผ่านต้นโพจึงได้บุญมาก และหากบูชาผ่านต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆ จะได้รับบุญเหมือนกันหรือไม่คะ มาฟังกันเลย อาผู้ชายคนที่สี่เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวเพราะ กรรมในอดีตเป็นผู้ดูแลบ้านส่วยเพื่อเก็บเงินส่งหลวง แต่ตนได้เป็นยักยอกเงินส่วยนี้เอาไว้ กรรมนี้ตามมาส่งผลจ้า ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับล่างเฝ้าที่ดินของตนที่มีอยู่หลายแห่ง เพราะก่อนตายใจยังห่วงสมบัติพัสถานอยู่จ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็มีสภาพดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังวนเวียนห่วงสมบัติอยู่จ้า กับกรรมที่เผาต้นโพทิ้งก็ทำให้ต้องไปเฝ้าพื้นที่บริเวณนั้นซึ่งอยู่ในที่ดินของตัว อยู่แถวต้นโพนั่นแหละ ทีนี้ถ้าหากจำเป็นจะต้องปรับพื้นที่ที่มีต้นโพอยู่ในที่ดินของเรา สิ่งที่ควรทำคือขุดล้อมย้ายต้นโพไปตัดแต่งสักหน่อยแล้วก็ขุดย้าย ไม่ควรที่จะเผาทิ้ง แล้วก็หาที่ที่เหมาะสมปลูกกันใหม่นะจ๊ะ ต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไร เรียกว่าต้นโพทั้งสิ้น ล้วนสามารถยังจิตให้เกิดกุศลธรรมได้เหมือนกันหมด เพราะพอเห็นต้นไม้แห่งการตรัสรู้ธรรมใจก็จะเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้า และธรรมที่พระองค์ตรัสรู้จ้า ก็จะเป็นทางมาแห่งบุญ และดวงปัญญาของตัวจ้า